อยากสะสมงานศิลปะชิ้นพรีเมียม แต่ราคาไม่แรง จะหาซื้อที่ไหน คลิปนี้ผมนำแหล่งซื้อขายยอดฮิตในตอนนี้มาฝากทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง somboon hello นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี พิเศษอีก อี พี หนึ่งสำหรับทุกท่านที่ต้องการเข้ามาอยู่ในวงการศิลปะนะครับแน่นอนว่าคำว่าวงการศิลปะหรือวงการอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีผู้ซื้อผู้ผลิตและก็ผู้ขายใช่ไหมครับมันก็จะครบวัฏจักรสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเพจซื้อขายงานศิลปะเพจหนึ่งนะครับผมที่ผมได้รู้จักในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยแหละก็มีมาสักพักแล้วแล้วก็เป็นเพจที่ตอนนี้การซื้อขายกำลังคึกคักมากแล้วก็งานศิลปะก็ราคาไม่แรงด้วยนะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมสำหรับเพจนี้นะครับก็มีชื่อว่าเพจศิลปากร Art and Craft Market นะครับผมหลายๆท่านก็อาจจะเป็นสมาชิกอยู่แล้วแหละแต่หลายๆท่านก็ยังไม่รู้ครับเพราะสมาชิกในกลุ่มก็มีประมาณหลักหมื่นนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าคนอยากซื้อเนี่ยก็มีจำนวนที่มากกว่านั้นนะครับเพจนี้มันสำคัญยังไงนะสำหรับผมผมก็มองว่าในฐานะคนคนหนึ่งที่เรียนศิลปะแล้วก็อยู่ในวงการศิลปะเนี่ยผมคิดว่างานศิลปะชิ้นนึงเนี่ยมันค่อนข้างจะมีราคาประมาณนึงเพราะว่ามันต้องผ่านแนวคิดของศิลปินผ่านขั้นตอนกระบวนการผ่านต้นทุนหลายๆอย่างมันก็ทำให้งานชิ้นนั้นราคาสูงขึ้นมานะครับผมทุกคนที่เวลาพูดถึงราคางานศิลปะที่ซื้อกับศิลปินจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆก็เป็นหลักหมื่นขึ้นไปนะครับซึ่งราคาสูงมากสำหรับแต่ละท่านที่ มี passion ในการซื้องานศิลปะที่ต่างกันเนี่ยผมคิดว่าช่องทางเนี่ยก็เป็นช่องทางเริ่มต้นที่ท่านจะสามารถรู้จักศิลปินเสพงานศิลปะไปด้วยและก็สามารถครอบครองงานศิลปะโดยราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับผมสำหรับการซื้อขายในเพจนี้นะครับมันก็จะเป็นในลักษณะของการประมูลนะครับไม่ได้ขายทีเดียวนะครับสมมติงานประมูลเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็งานแต่ละชิ้นที่นำมาประมูลงานจะไม่ใหญ่มากสามารถเก็บสะสมได้อย่างง่ายดายเลยนะครับมีตั้งแต่ชิ้นเล็กๆยันถึงชิ้นใหญ่เลยในเมื่อผลงานชิ้นไม่ได้ใหญ่มากราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับผมแล้วท่านก็สามารถเข้าไปดูในเพจนี้ได้เลยเพจนี้นะครับส่วนใหญ่เวลาจะมีการโพสต์เนี่ยก็จะมีประมาณ ยี่สิบ โพสต์ต่อวันนะก็เยอะเยอะมากๆก็ยี่สิบ โพสต์ต่อวันก็อาทิตย์หนึ่งก็มีเยอะมากนะครับสำหรับท่านที่มีรสนิยมต่างกันนะท่านก็สามารถมาอยู่ที่เพจนี้เพจนี้ก็เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งนะครับที่ท่านสามารถได้ผลงานที่เป็นชิ้นจริงไม่ใช่งานก๊อปปี้ไม่ต้องมาปริ้นขายแล้วก็เป็นงานที่เห็น texture พู่กันจริงๆนะครับมันมีงานประเภทไหนบ้างก็ส่วนใหญ่ที่ที่มีที่ผมเห็นนะก็จะเป็นงานสองมิติสามมิติไม่ค่อยเจอเท่าไหร่อาจจะมีบ้างแต่ไม่บ่อยสองมิติก็จะมีแต่สีน้ำสีโปสเตอร์สีอะคริลิกสีน้ำมันแล้วก็มีงานสื่อผสมประเภทต่างๆนะครับผมซึ่งถ้าเวลาผมเข้ามาในเพจเนี่ยผมว่าก็จะสนใจประเภทงานสื่อผสมแล้วก็ประมูลแข่งกับเขาด้วย ส่วนการประมูลเนี่ยเขาก็เวลาเขาโพสต์มาเนี่ยเขาก็จะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็จะโพสต์ในใน rate ราคาที่ต่ำใครไหวราคาไหนก็มา dump ราคาให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่ขนาดสูงเนี่ยคนก็ส่วนใหญ่ก็จะ dump ราคาไม่สูงมากหลักพันสองพันก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วส่วนใหญ่งานชิ้นหนึ่งเวลาปิดเนี่ยก็ประมาณหลักพันต้นๆไม่ได้แพงมากนะครับผม ซึ่งสมมุติถ้าเราต้องการจะซื้องานศิลปะที่ซื้อกับตัวศิลปินหรือผ่านแกลเลอรี่เนี่ยส่วนใหญ่มันก็ได้ราคาอีกราคาหนึ่งไม่ได้ราคานี้แน่นอน แล้วก็อาจจะเสียแค่ค่าขนส่งนิดหน่อยหลักร้อยสองร้อยก็ประมาณนี้นะครับ ท่านก็ได้งานศิลปะชิ้นหนึ่งมาครอบครองแล้ว นี่มันเป็นช่องทางที่มันที่ผมคิดว่ามันเหมาะกับทุกท่านที่ไม่ได้ สะดวกออกไปดูงานที่จริง ซึ่ง ถามว่ากลุ่มเป้าหมายอื่นสามารถเข้ามาได้ไหม อีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายเด็กที่กำลังจะเข้ามหาลัยหรือผู้ใหญ่ก็ได้ที่สนใจในการ study งานศิลปะนะครับ ผมเชื่อว่างานหนึ่งชิ้นนะครับ งานจริงๆหนึ่งชิ้นเนี่ยเป็นครูศิลปะชั้นดีมากๆ ผมก็ผ่านงานเป็นติวเตอร์ก็สอนพิเศษมาหลายๆที่เนาะผมก็จะค่อนข้างชอบเวลาจะทำให้คนอื่นเห็นภาพเนี่ยผมค่อนข้างจะใช้คำพูดที่มันเยอะมากๆ ซึ่งมัน ซึ่งผมอะตัวผมผมเข้าใจ แต่ในฐานะเป็นผู้เรียนเนี่ยหลายๆท่านเขาก็บอกเข้าใจแต่ผมแต่ระดับความเข้าใจมันก็มีหลากหลายเนาะแต่แต่รูปแบบการสอนผมลองเปลี่ยนว่าเอางานจริงนะให้เขาดู ในการสอนพิเศษผมก็ได้ข้อสรุปว่าเวลาเขาเห็นงานชิ้นจริงเขามีปลายทางในการ study ของเขาอ่ะมันทำให้การพัฒนาฝีมือเขามันเป็นไปในทางทิศทางที่มันก้าวกระโดดมากๆ และก็สำหรับผู้ที่ต้องการจะติดต่อศิลปิน ผมคิดว่าในช่องทางเนี้ยก็จะมีชื่อตัวศิลปินอยู่สำหรับการที่ต้องการบอกว่า เป็นงานที่มันค่อนข้างเฉพาะอย่างเช่นวาดรูปบุคคลวาดรูปคนเหมือนเนี่ย ท่านสามารถศึกษาลายเส้นศิลปินแต่ละท่านที่โพสต์แล้วท่านก็สามารถติดต่อศิลปินเพื่อที่จะดีลงานกันได้เลยนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการจะได้งานแต่อาจจะไม่ใช่งานสะสม แต่อยากได้เป็นงานคราฟต์งานฝีมือนะครับสำหรับนำไปให้ผู้ใหญ่หรือบุคคลสำคัญนะครับเป็นของขวัญนะผมคิดว่าช่องทางนี้ก็สามารถทำให้ท่านสามารถซื้อผลงานศิลปะไปใส่กรอบด้วย แล้วก็สามารถมอบให้ผู้ใหญ่เป็นของขวัญได้ นอกจากของเนี่ยมันจะดูพรีเมียมแล้วมันก็ดูมีรสนิยมด้วยเพราะค่าให้เป็นงานศิลปะนะเวลาแขวนที่ไหนมันค่อนข้างจะดูดีแต่อยู่ที่ว่าท่านจะเลือก subject ว่าท่านชอบงานแนวไหนก็หาดูได้ในนี้เลยนะครับ ท่านไหนที่มีช่องทางเพจดีๆนะครับ มาแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นแหล่งช่องทางดีๆในการประมูลงาน สามารถทำให้ท่านอื่นที่เพิ่งเข้ามาในวงการศิลปะใหม่ๆ เป็นไอเดียในการที่จะเสพอรรถรสในงานศิลปะก็สามารถให้ลิงก์ไว้ที่ข้างใต้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ